เมื่อหนูที่มีพรสวรรค์พิเศษในการทำอาหาร และความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่เขาจะได้เป็นเชฟที่เก่งที่สุด ความฝันและความสามารถที่จะนำพาเขาไปสู่โชคชะตาที่เราคาดไม่ถึง สวัสดีครับ พบกับช่อง Cut Scene Channel วันนี้ผมมีภาพยนตร์แอนิเมชันสนุกๆมาแนะนำและมาสปอยให้เพื่อนๆฟังกับแอนิเมชันเรื่อง Ratatouille พ่อครัวตัวจี๊ดหัวใจคับโลก จากค่ายวอลต์ดิสนีย์และ pixar ในปี สองพันเจ็ด เนื้อหาในคอนเทนต์นี้เป็นการสปอยเนื้อเรื่องทั้งหมด ใครที่ยังไม่ดูและไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับ และหากใครที่ดูแอนิเมชันเรื่องนี้แล้ว และอยากฟังผมสปอยเพื่อทบทวนเนื้อเรื่องก็สามารถรับชมต่อได้เลยครับ หากจะพูดถึงเรื่องของอาหารที่ขึ้นชื่อที่สุดในโลก คงจะหนีไม่พ้นประเทศฝรั่งเศส และอาหารฝรั่งเศสที่ดีที่สุดนี้เองก็ถูกปรุงขึ้นในปารีส และอาหารที่ดีที่สุดในปารีส บางก็ว่าถูกปรุงแต่งขึ้นโดยเชฟออกุสกุสโต ร้านอาหารของกุสโตเป็นร้านอาหารภัตตาคารระดับ ห้า ดาว และมีชื่อเสียงมากในปารีส ถึงขนาดที่ว่าถ้าจะกินอาหารร้านนี้จำเป็นที่จะต้องสั่งจองโต๊ะล่วงหน้าถึง ห้า เดือนกันเลยทีเดียว จนร้านนี้ขึ้นแท่นเป็นร้านอันดับหนึ่งที่ดีที่สุดในฝรั่งเศส และตัวกุสโตเองนั้นมีตำราอาหารที่ไม่ว่าใครก็ทำอาหารได้ ไต่ขึ้นเป็นตำราที่ขายดีที่สุด แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกครับที่จะปลื้มกับความสำเร็จดังกล่าว ซึ่งแอนโทนีโกนักวิจารณ์อาหารชื่อดังก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น ตัดภาพมาที่ชนบทแห่งหนึ่งในฝรั่งเศส มีหนูอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งเจ้าหนูตัวนี้มีชื่อว่าเรมี่ ซึ่งเป็นตัวละครหลักของเรื่องนี้ แน่นอนครับว่าเจ้านี่เป็นหนู ซึ่งตัวเรมี่เองนั้นเป็นหนูที่มีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง คือประสาทการรับรสชาติและกลิ่นเป็นอะไรที่พัฒนาเกินหนูทั่วๆไป ซึ่งแน่นอนว่าการที่เรมี่มีพรสวรรค์ตรงนี้ ย่อมเป็นข้อดีที่สามารถแยกได้ว่าอาหารกองนั้นมียาเบื่อหนูหรือไม่ ซึ่งพ่อของเรมี่และอาณาจักรหนูนั้นก็รอดชีวิตไปได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าพ่อของเรมี่นั้นเห็นประโยชน์จากพรสวรรค์ส่วนนี้เป็นครั้งแรกด้วย ซึ่งปกติแล้วไม่ค่อยทึ่งความสามารถนี้สักเท่าไหร่นัก เขาจึงผุดไอเดียขึ้นมา และมอบหมายหน้าที่อันแสนน่าเบื่อ คือการแยกแยะอาหารว่าอันไหนกินได้กับกินไม่ได้ ตัวของเรมี่เองนั้นเป็นหนูที่มีความคิดที่ผิดแผกแปลกไปจากหนูทั่วๆไป คือเขาคิดว่าทำไมบรรดาของเหล่าหนูทั้งหลาย ต้องกินอาหารที่ขโมยมาจากกองขยะด้วย ซึ่งเป็นความคิดที่ขัดแย้งกับพ่อของเขามาก เพราะพ่อของเรมี่นั้นคิดแค่ว่าอาหารเป็นแค่เชื้อเพลิง พอเลิกงั้นก็เลิกพูดไปซะแล้วกินขยะนี้ไป ซึ่งตัวของเรมี่นั้นมีความคิดที่ยกย่องในตัวมนุษย์มากเองครับ ว่าตัวของมนุษย์นั้นคิดค้นอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งสร้างสรรค์อาหารออกมา โดยเฉพาะเชฟอย่างออกุสกุสโตเอง เรมี่นั้นปลื้มเป็นพิเศษ ซึ่งตัวของเรมี่เนี่ยชอบแอบเข้าไปในครัวของคนมากๆ และชอบอ่านตำราของกุสโต และรักการทำอาหาร และหนูตัวเดียวที่รู้ว่าตัวของเรมี่นั้นศึกษาการทำอาหารอยู่นั้น คือพี่ชายตัวอ้วนของเขาที่ชื่อว่าเอมิล ซึ่งเรมี่นั้นชอบชวนพี่ชายของเขาไปทำอาหารอยู่บ่อยๆ แต่ตัวของเอมิลนั้นไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เพราะเขาเป็นเพียงคนที่กินง่ายมากๆ แม้กระทั่งอาหารจากกองขยะก็ตาม จนกระทั่งเรมี่นั้นพาพี่ชายของเขาเข้าครัว เพื่อที่จะไปหาเครื่องปรุง ตัวของเอมิลเองนั้นก็ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่นัก จนกระทั่งมีเสียงทีวีแทรกเข้ามาเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับกุสโต ที่ว่าร้านอาหารของเขานั้นถูกลดดาวจาก ห้า เหลือ สี่ ดาวเท่านั้น หลังจากการวิจารณ์อาหารในทางลบ โดยนักวิจารณ์อาหารชื่อดังอย่างแอนทอนอีโก มันจึงเป็นผลกระทบที่รุนแรงต่อกุสโตเป็นอย่างมาก เขาจึงเสียชีวิตลงหลังจากนั้นไม่นาน ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วนั้น หมายความว่าร้านอาหารของเขาจะต้องถูกลดดาวอีกหนึ่งดวง เหลือเพียงสามดวงเท่านั้น ซึ่งเป็นอะไรที่น่าช็อกสำหรับตัวของเรมี่มาก แต่ตัวเขาก็ต้องช็อกได้เพียงแป๊บเดียว หลังจากที่ป้าเจ้าของบ้านนั้นดันเห็นเรมี่นั้นกำลังดูทีวีอยู่ แน่นอนครับว่าเมื่อหนูอยู่ในบ้านแบบนี้ ก็ต้องถูกจัดการเป็นเรื่องธรรมดา ป้าแกเล่นหยิบลูกซองไล่ยิงเรมี่และพี่ชายของเขา ซึ่งเป็นฉากที่ชุลมุนมากๆเลยครับฉากนี้ จนกระทั่งป้าแกนั้นยิงพลาดไปโดนเพดานบ้านจนถล่มลงมา เราจึงรู้ว่าอาณาจักรหนูของพวกพ่อของเรมี่นั้น อยู่บนฝ้าบ้านของป้าแกนี่เอง ซึ่งแน่นอนครับว่าพ่อของเรมี่ได้สั่งอพยพฝูงโดยด่วน การอพยพฝูงของฝูงนี้นั้นเป็นการใช้เรืออพยพ แต่เรมี่นั้นขึ้นเรือไม่ทันเนื่องด้วยตัวของเขานั้นมัวไปเก็บตำราของกุสโตออกมา ซึ่งเขานั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ตำราเล่มนี้นี่แหละ ใช้เป็นเรือไปก่อน แต่เขาก็ยังตามฝูงเขาไม่ทันอยู่ดี เลยพลัดหลงไปกับฝูงไป แต่เวรกรรมของเขาเองก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เขาพลัดตกลงไปในท่อระบายน้ำ โดยตัวเขาเองนั้นเกือบเอาชีวิตไม่รอด โชคดีนั้นที่เขาสามารถขึ้นฝั่งมาได้ก่อนพร้อมตำราของกุสโต แต่เขาเองก็ต้องพบเจอปัญหาที่เรมี่ต้องติดอยู่ในท่อระบายน้ำนี้พร้อมกับความหิวโหย จนเกิดภาพหลอนขึ้นมาว่ากุสโตพูดอยู่กับเขา ซึ่งกุสโตในจินตนาการของเขานั้นแนะนำให้เรมี่นั้นขึ้นไปหาอะไรกินข้างบนซะ เขาจึงได้ทำตาม แต่เมื่อขึ้นไปสักพักเขาจึงได้พบกับก้อนขนมปังอยู่ก้อนหนึ่ง เขาได้เกือบขโมยขนมปังก้อนนั้น แต่กุสโตในจินตนาการนั้นได้ห้ามเขาไว้ ที่ว่าเรมี่นั้นมีค่ามากกว่านั้น เขาคือพ่อครัวผู้สร้างสรรค์อาหาร ไม่จำเป็นต้องขโมยอาหารมากินหรอก เมื่ออาหารเองนั้นจะมาหาผู้ที่รักในการทำอาหารเสมอ เรมี่เองจึงต้องดิ้นรนขึ้นไปข้างบนอีกครั้ง จนกระทั่งความจริงได้เปิดเผยมาว่า ตลอดเวลาที่ตัวเขานั้นอยู่ในท่อระบายน้ำ เบื้องบนนี้คือกรุงปารีสมาโดยตลอด แถมเบื้องหน้าของเขาเองคือร้านอาหารของกุสโตอีกด้วย ซึ่งเขาไม่รอช้ารีบปีนขึ้นไปยังหลังคาของร้านกุสโตทันที ตัดภาพมายังในครัวของร้านกุสโตที่เหล่าเชฟกำลังวุ่นกับออเดอร์ที่กระหน่ำเข้ามาไม่หยุดยั้ง จนกระทั่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งได้เข้ามา เขามีชื่อว่าอัลเฟโด รินกวินีซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนี้นั่นเอง เขาเป็นลูกชายของเรนาต้าซึ่งเป็นแม่ของรินกวินีและเธอเองนั้นเคยเป็นกิ๊กเก่าของกุสโตอีกด้วย ซึ่งเธอนั้นได้ฝากฝังให้เขามาทำงานในร้านแห่งนี้ก่อนที่เธอจะตาย รินกวินีนั้นได้หยิบซองอะไรบางอย่างออกมาให้สกินเนอร์ ซึ่งสกินเนอร์นั้นเป็นหัวหน้าเชฟของที่นี่นั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าตัวของสกินเนอร์เองนั้นไม่ค่อยพอใจที่รินกวินีมาทำงานที่นี่สักเท่าไหร่นัก แต่เมื่อพอเขารู้ว่าเขาจะมาทำหน้าที่เป็นเด็กเทขยะ เขาจึงอนุโลมให้ แถมยังบอกว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสำหรับรินกวินีอีกด้วย ตัดภาพมายังเรมี่ที่ยังคอยส่องลงมาจากหลังคา เขารู้ทั้งหมดว่าคนไหนทำหน้าที่อะไรในครัว ทั้งหัวหน้าเชฟ ผู้ช่วยเชฟ คนทำซอส คนปรุงเฉพาะอย่าง ทั้งหมดนี้คือความรู้ที่เรมี่นั้นศึกษาตำราของออกุสกุสโตนั่นเอง แต่กลับกันเขาเองนั้นมองหน้าที่ของรินกวินี่นั้นไม่สำคัญที่สุดในครัวซะงั้น แต่ตัวของกุสโตในจินตนาการของเขาเองนั้นบอกว่าทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในครัว เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนนั้นทำอาหารได้ ก็แง่ซิว่ารินกวินี่นั้นดันทำซุปนั้นร่วงลงสู่พื้นขณะถูพื้นด้วย เพื่อกลบเกลื่อนความผิดในครั้งนี้เขาจึงถือวิสาสะปรุงซุปนี้ด้วยตัวของเขาเอง เมื่อเรมี่เห็นเข้าเช่นนั้นเขาจึงเกิดอาการพะวักพะวงทันที เมื่อตัวของรินกวินี่เองนั้นปรุงซุปในหม้อนั้นแบบผิดๆ ซึ่งจะทำให้ซุปในหม้อนั้นทั้งหมดเสียได้ ด้วยความใจร้อนตัวของเรมี่นั้นเกิดพลัดตกลงไปในครัวทันที เขาจึงรีบหาทางออกจากครัวนั้นให้ได้ ช่วงจังหวะที่เขาออกจากครัวไปได้แล้ว เผอิญเขานั้นเดินผ่านซุปหม้อนั้นพอดี เรมี่จึงเกิดอาการจะอ้วกแตกอ้วกแตนขึ้นมาทันทีเมื่อได้กลิ่นของซุปนั้น ซึ่งอาการดังกล่าวให้สังเกตหน้ารินกวินี่จะดีที่สุดครับ แน่นอนครับว่าซุปนี้ตัวของเรมี่เองนั้นเขาสามารถแก้รสชาติได้ เขาจึงปรุงซุปนี้ขึ้นมาใหม่ด้วยตัวของเขาเองด้วยความสนุกสนาน แต่เจ้ารินกวินี่ตัวแสบนั้นได้มาเจอเข้าซะก่อน จึงเอาอุปกรณ์ในครัวนั้นมาขังเรมี่เอาไว้ ซึ่งตัวของสกินเนอร์นั้นได้มาเจอซะก่อน แต่เขาก็นึกว่ารินกวินี่นั้นทำซุปนั้นซะเอง เขาจึงโวยวายรินกวินี่ยกใหญ่ โวยวายซะจนไม่เห็นว่ามีคนตักซุปไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าซะแล้ว ด้านตัวของรินกวินี่ก็ห้ามไว้ไม่ทัน สกินเนอร์จึงหัวเสียมากจึงไล่รินกวินี่ออก แต่ลูกค้าที่ได้ซุปถ้วยนั้นได้เรียกตัวเชฟไปคุยด้วย ซึ่งลูกค้าคนนั้นไม่ใช่ลูกค้าธรรมดาทั่วๆไปซะด้วยครับ เธอเป็นนักวิจารณ์อาหาร เธอชอบซุปนั้นอย่างมาก แน่นอนว่าเป็นเช่นนี้ คอเลตทาทู นางเอกของเรื่องนี้ ได้ขานการไล่ออกของรินกวินี่ซะ ถึงจะเป็นเพียงแค่เด็กเทขยะ แต่เขาก็ทำอาหารได้ ซึ่งนี่เป็นปรัชญาของกุสโตที่ว่า ไม่ว่าใครก็ทำอาหารได้ มันทำให้ตัวของรินกวินี่นั้นได้เลื่อนขั้นไปเป็นคนทำซุปซะโดยไม่รู้ตัว โดยมีคอเรตเป็นคนดูแล ช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง เรมี่เองก็แอบปีนกำแพงหนีออก แต่ตัวของสกินเนอร์นั้นได้เห็นซะก่อน จึงไล่ทุบเรมี่ ซึ่งเนื่องโดยการที่มีหนูอยู่ในครัวแบบนี้ เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก และเป็นที่รับไม่ได้ ด้านตัวของรินกุนี่เองได้คว้าโหลแก้วขังเรมี่ไว้ทัน เขาจึงรีบเอาตัวของเรมี่นั้นไปจัดการตามคำสั่งของสกินเนอร์โดยการจะเอาไปฆ่านั่นเอง แต่เขากลับทำไม่ลงครับ เนื่องโดยรินกุนี่นั้นได้รู้ว่ารสชาติที่ยอดเยี่ยมของซุปนั้น ใครเป็นคนทำ จึงมีความคิดที่หลุดโลกโดยการนำเอาเรมี่เนี่ยไปทำอาหารให้ เขาจึงปล่อยตัวเรมี่ แรกๆตัวของเรมี่เองได้วิ่งหนีตัวของรินกุนี่ไป แต่ท้ายที่สุดนั้นเจ้าหนูตัวน้อยได้กลับมาหาพระเอกของเรา กระทั่งตัดภาพมายังห้องของพระเอก เมื่อถึงช่วงเช้าเรมี่ได้ทำอาหารกิน ซึ่งเป็นที่ถูกปากพระเอกมาก แต่เช้าวันนั้นมันก็สายแล้ว ทั้งคู่จึงรีบไปทำงานอย่างรวดเร็ว โดยช่วงเช้านั้นมีหนังสือลงข่าวเรื่องความอร่อยของซุปที่เรมี่เป็นคนทำ กระทั่งรินกุนี่เองมาถึง พร้อมด้วยเจ้าหนูตัวน้อยที่ซ่อนอยู่ในเสื้อผ้าของเขา พร้อมกับความหวังของสกินเนอร์ที่หวังว่าซุปของรินกุนี่นั้นจะออกมาดีเหมือนเมื่อวาน ซึ่งการทำซุปของรินกุนี่นั้นถือว่าทุลักทุเลมากในช่วงนี้ เพราะว่าตัวของพระเอกนั้นหยิบเครื่องปรุงผิดๆมา ก็เลยโดนเรมี่นั้นกัดซะเป็นรอยทั้งตัวเลย อย่างฮาเนี่ย จนกระทั่งตัวของเขาเองนั้นได้เอาตัวเรมี่นั้นไปซ่อนเอาไว้ในหมวกเชฟ ซึ่งมันก็ได้เกิดเรื่องแปลกๆ โดยที่เมื่อเรมี่นั้นได้กระชากผมของรินกุนี่ ในการดึงเส้นผมในครั้งนี้มันเหมือนกับว่าเป็นจอยสติ๊กในการควบคุมการเคลื่อนไหวของตัวพระเอกทั้งหมด มันจึงเกิดความคิดที่บ้าคลั่งออกมา ทั้งสองนั้นจึงเริ่มการใช้การควบคุมเส้นผม แรกๆนั้นก็ยังมีความผิดพลาดอยู่เยอะหน่อย จนท้ายที่สุดแล้วทั้งสองจึงได้มีความเข้าขากันอย่างลงตัว จนทำให้ซุปที่ได้รับมอบหมายนี้ออกมาดีเหมือนที่เคยทำได้ แต่ว่าการทำซุปเท่านี้มันยังไม่เพียงพอสำหรับการที่จะทำอาหารในครัวนี้ซะด้วยสิ สกินเนอร์นั้นจึงได้สั่งการให้คอลเลตเป็นครูฝึกสอนในการเป็นเชฟที่ดีให้ เราจะสังเกตได้ว่าในหนังเรื่องนี้ทั้งร้านเชฟที่เป็นผู้หญิงจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องของด้วยวัฒนธรรมของฝรั่งเศสที่มีแค่เพียงเชฟผู้ชายเท่านั้น หมายความว่าเธอเองนั้นเป็นเชฟที่เก่งอีกคนหนึ่งในเรื่อง จึงสามารถเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เป็นเชฟในเรื่องนี้ เธอได้ทำการสอนรินกุนี่ด้วยการทำอาหารที่รวดเร็ว ตัดภาพมายังห้องสกินเนอร์ สกินเนอร์ได้ทำการเปิดผนึกจดหมายที่รินกุนี่นั้นยื่นให้สกินเนอร์ตอนต้นเรื่อง เมื่อเขาได้อ่านจดหมายดังกล่าว เขาจึงรีบเรียกทนายมาที่ร้านทันที โดยทนายนั้นได้เปิดอ่านพินัยกรรมของร้านกุสโตนี้ ซึ่งร้านนี้กรรมสิทธิ์จะตกเป็นของใคร โดยเงื่อนไขดังกล่าวระบุไว้ว่า เมื่อหลังจากที่กุสโตตายไปได้สองปี โดยไม่มีทายาทปรากฏตัว ผลประโยชน์ทั้งหมดจะตกเป็นของผู้ช่วยเชฟ ซึ่งก็คือตัวของสกินเนอร์นั่นแหละ แต่บังเอิญว่าจดหมายดังกล่าวที่แม่รินกุนี่นั้นเป็นคนเขียนขึ้นมา หนังจะเฉลยว่ารินกุนี่นั่นแหละ คือลูกชายคนเดียวของกุสโต ซึ่งแน่นอนว่าสกินเนอร์นั้นไม่พอใจกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน ทนายจึงแนะนำให้สกินเนอร์นั้นให้หาเส้นผมสักเส้นเพื่อมาตรวจ ดี เอ็น เอ ดูว่าจะเป็นลูกของกุสโตใช่หรือไม่ ที่เหลือนั้นก็ให้สกินเนอร์นั้นจัดการอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ แถมพักหลังๆมานี้สกินเนอร์นั้นมักสังเกตเห็นว่าตัวของลินกุนี่นั้นคลุกคลีกับหนูบ่อยๆ แต่เจ้าพระเอกตัวแสบนั้นก็ไหวตัวทันตลอด ช่วงเวลาผ่านไปลูกค้าประจำของร้านกุสโตนั้นเริ่มที่จะเบื่อกับเมนูซุปของรินกุนี่เต็มทีแล้ว เขาจึงอยากจะได้เห็นเมนูอะไรใหม่ๆบ้าง จนตัวของสกินเนอร์นั้นได้ทำการวางแผนให้ตัวของรินกุนี่นั้นทำอาหารที่ไม่มีในเมนูของร้านซะ และเป็นอาหารที่เก่าแก่ที่สุดของกุสโตที่คิดค้นขึ้นมา แถมมันยังเป็นเมนูที่ขนาดตัวของกุสโตเองยังพูดว่าห่วยอีกด้วย ซึ่งอาหารจานนี้เป็นหน้าที่ของรินกุนี่โดยมีคอเลตเป็นคนช่วยดูแล ซึ่งการทำเมนูนี้คอเลตเองนั้นทำตามสูตรที่กุสโตบอกทั้งหมด แต่กลับกันรินกุนี่ในร่างหุ่นเชิดนั้นได้ทำเมนูนี้โดยสูตรการทำนั้นจะแตกต่างจากสูตรเดิมที่ตัวของกุสโตเป็นคนทำ เมื่ออาหารจานนี้เสร็จคอเลตนั้นกำลังจะราดซอสลงไป เรมี่นั้นได้เชิดตัวพระเอกนั้นไปบัง และได้เทซอสของเขานั้นตัดหน้าตัวของคอเลตไป และนำไปเสิร์ฟ ซึ่งลูกค้านั้นที่ได้กินเข้าไปกลับถูกอกถูกใจกับเมนูนี้เป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นอาหารจานพิเศษของรินกุนี่กันเลยทีเดียว จนทำให้สกินเนอร์นั้นหัวร้อนกับเรื่องนี้มาก และครั้งนี้สกินเนอร์นั้นตาดันดีไปเห็นเงารางๆของหนูในหมวกเชฟของรินกุนี่ซะนั้น เหตุการณ์นี้จึงทำให้เขานั้นสงสัยหนักเข้าไปอีก จนกระทั่งสกินเนอร์ได้เรียกพระเอกนั้นไปดื่มไวน์ในห้องหัวหน้า เพื่อมอมพระเอกให้เมา และเมื่อพระเอกเมานั้นเขาถึงได้หลอกถามว่าพระเอกนั้นได้เลี้ยงหนูไว้หรือไม่ แต่ถึงจะเมายังไงพระเอกก็ไม่หลุดปากออกมาสักคำ จนสกินเนอร์นั้นหมดความอดทนไล่ลินกุนี่ออกไปนอกห้องซะ อีกด้านหนึ่ง เรมี่ที่กำลังพักได้กินอาหารอย่างมีความสุข แต่เขาเองนั้นก็ได้ไปเจอกับเอมิลพี่ชายของเขาเองที่กำลังคุ้ยขยะกินอย่างอร่อยอร่อย แน่นอนครับว่าตัวเรมี่เองนั้นต้องแอบเอาอาหารในห้องครัวมาให้ ซึ่งตัวของกุสโตในจินตนาการนั้นได้ออกมาห้ามไว้ว่าอย่าขโมยอาหารในห้องนี้เด็ดขาด เพราะเนื่องจากจะทำให้รินกุนี่นั้นเดือดร้อนได้ แต่เขาเองก็เอาอาหารออกมาอยู่ดี หลังจากนั้นเอมิลได้พาเรมี่ไปยังอาณาจักรหนู สร้างความดีอกดีใจแก่พ่อของเขาและฝูงของเขาอีกด้วย แต่อยู่ได้ไม่นานสองพ่อลูกนี้ก็ทะเลาะกันซะอีก เนื่องจากเรมี่เองนั้นอยู่กับรินกุนี่ที่เป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นการขัดหลักธรรมชาติที่หนูกับคนจะอยู่ร่วมกันได้ โดยพ่อของเรมี่นั้นได้เตือนสติตัวเขาเองว่า อีกไม่นานถ้าเขาคลุกคลีกับมนุษย์บ่อยๆ ก็จะมีชะตากรรมเหมือนกับหนูตัวอื่นๆ นั่นก็คือการถูกฆ่า แต่เรมี่เองก็ยังมีความเชื่อที่ว่าเขาสามารถอยู่กับมนุษย์ได้โดยปกติสุข เมื่อตัดมาช่วงเช้า เรมี่ได้ออกมายังร้านอาหารก็พบเข้ากับรินกวินี่ที่กำลังนั่งหลับคาถังถูพื้น เพราะว่าเมื่อคืนนั้นเขาได้ถูกสกินเนอร์นั้นสั่งให้ทำความสะอาดในครัวซะ แต่หมอนี่ก็หลับไปด้วยความเมา จึงเป็นหน้าที่ของเรมี่ได้ทำการเชิดพระเอกให้ทำงานเสร็จโดยการใส่แว่นตาดำเพื่ออำพรางว่าเขานั้นนอนหลับอยู่ ไม่นานนักคอเลตได้เข้ามาทำงานพอดี เห็นพระเอกที่กำลังหลับนั้นกำลังทำงานอย่างขยันขันแข็ง ซึ่งตัวเธอนั้นได้เข้าไปพูดคุยกับรินกวินี่ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าตัวของคอเลตนั้นจะมีน้ำเสียงที่ดูอ่อนโยนขึ้นขณะพูดกับรินกวินี่ แต่ในช่วงที่เธอพูดกับพระเอกอยู่นั้น ท่าทางการตอบสนองของพระเอกนั้นก็มีได้แค่พยักหน้าเท่านั้นนั่นแหละ เพราะว่าเจ้าตัวจิ๋วนั้นทำได้เพียงแค่นี้ จนกระทั่งพระเอกนั้นได้กรนออกมา หมอนี่ได้โดนคอเลตนั้นตบเข้าไปที่หน้าเต็มๆ จนตัวของรินกวินี่นั้นตื่นขึ้น แล้วหนังก็ได้เฉลยได้ว่าประโยคบทสนทนาของคอเลตนั้น เธอจะสารภาพว่าเธอนั้นชอบพระเอก แต่เธอนั้นคิดมากประมาณว่าตัวของพระเอกนั้นพอเก่งเข้าก็ไม่เหมือนเดิม เธอเลยเดินหนีออกจากร้านไป รินกวินี่นั้นจึงรีบวิ่งตามไป สารภาพว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น เขาไม่ได้เก่งอะไรเลย เจ้าพระเอกตัวแสบนั้นก็จะเฉลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไร เขาจึงทำการถอดหมวกเชฟออกให้เห็นว่ามีอะไรอยู่ด้านในนั้น แต่ตัวของเรมี่นั้นรีบเชิดตัวพระเอกนั้นโผล่เข้าไปจูบนางเอก ทีแรกนางเอกนั้นก็จะฉีดสเปรย์ใส่หน้าพระเอกนะ แต่เธอนั้นก็เคลิ้มไปซะก่อน ตัดภาพมายังหลังจากที่ช่วงกระแสข่าวการกลับมาของร้านกุสโตนั้นเกิดขึ้น ข่าวนี้นั้นดังไปถึงหูของแอนทอนอีโก้เข้า เขาจึงสงสัยว่าร้านที่กำลังจะเจ๊งทำไมถึงได้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ตัดภาพรัวๆมายังผลตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าตัวของรินกวีนี่นั้นเป็นลูกชายแท้ๆของกุสโตจริงๆ และตัวเขานั้นมีสิทธิ์เต็มๆที่จะได้รับช่วงต่อจากร้านอาหารนี้ แต่ตัวของสกินเนอร์เองนั้นมีเวลาอีกสามวันที่จะกำจัดรินกวีนี่ให้พ้นเส้นทาง และมีอีกสิ่งหนึ่งที่ตัวของทนายนั้นเป็นห่วงอยู่ ก็คือเส้นผมที่ตัวของสกินเนอร์เอามาให้นั้น ครั้งแรกมันคือเส้นขนของหนู ซึ่งแน่นอนครับว่าสกินเนอร์รู้แล้วว่าพระเอกนั้นเลี้ยงหนูไว้จริงๆ ตัดภาพไปอีก บรรยากาศในห้องครัว ความสัมพันธ์ระหว่างคู่นางเอกและพระเอกของเรานั้นกำลังไปได้สวย ดูเหมือนว่าลินกวีนี่นั้นกำลังจะเอาใจคอเลตเต็มที่ ขนาดที่ว่าเรมี่นั้นใช้เครื่องปรุงอะไรหมอนี่นั้นไม่เชื่อเลย และจะเอาเครื่องปรุงจากนางเอกที่แนะนำอย่างเดียวด้วย จนกระทั่งเรมี่เองนั้นถึงร้านอาหาร เขาสังเกตเห็นว่าเอมิลนั้นได้นำหนูตัวอื่นมาขออาหารเพิ่ม ซึ่งแน่นอนครับว่าเรมี่นั้นต้องจนใจยอมเอาอาหารมาให้ แต่ทว่าห้องเก็บวัตถุดิบนั้นล็อกไว้ เขาจึงต้องเข้าไปยังห้องของหัวหน้าเชฟ แต่เขาได้สังเกตเห็นจดหมายของแม่รินกวินี่และพินัยกรรม ว่าพระเอกนี่แหละคือลูกชายแท้ๆของกุสโต และมีกรรมสิทธิ์โดยชอบธรรมในร้านอาหารนี้ทั้งหมด แต่สกินเนอร์นั้นได้เข้ามาก่อน เรมี่จึงได้ทำการขโมยจดหมายพร้อมพินัยกรรมออกมาด้วย ฉากนี้จึงเกิดการไล่ล่าระหว่างคนกับหนูขึ้นมา สุดท้ายสกินเนอร์นั้นก็พลาดท่าตามเรมี่ไม่ทัน และเขาได้รีบกลับไปยังร้าน ซึ่งทุกคนในร้านนั้นก็ดูเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ว่าตัวของรินกวินี่คือผู้สืบทอดร้านอาหารแห่งนี้ต่อไป และตัวของสกินเนอร์นั้นก็ถูกอัปเปหิออกจากร้านไป หลังจากนี้เราจะได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของรินกวินี่ แต่ทางตัวของเรมี่นั้นยังมีเรื่องที่ชวนปวดหัวอยู่ไม่น้อย ที่เหล่าของพวกพ้องหนูๆของเขานั้นเริ่มมาขออาหารจากเรมี่มากขึ้นเรื่อยๆ ตัดภาพมาที่สกินเนอร์เขาได้โทรไปยังกรมอนามัย ซึ่งหมอนี่นั้นได้แจ้งความว่ามีหนูวิ่งเพ่นพ่านในร้านอาหารของกุสโตเต็มไปหมด ซึ่งแน่นอนว่าตัวของเจ้าหน้าที่นั้นแจ้งมาว่าจะไปตรวจสอบเคสนี้อีกสามเดือน โคตรนาน ตัดภาพมาจากงานแถลงข่าวเรื่องทายาทของกุสโต และตัวของนักข่าวนั้นได้ถามถึงความเก่งกาจของเขาในการทำอาหาร ซึ่งตัวของรินกวินี่นั้นได้พูดเชิงประมาณอวยตัวเองไม่น้อย ว่าการที่เขานั้นเก่งได้ขนาดนี้ เป็นเพราะว่าเขาคือลูกชายของกุสโต แน่นอนครับว่าการกระทำในครั้งนี้สร้างความไม่พอใจแก่เรมี่อย่างมาก แต่บรรยากาศนั้นก็เปลี่ยนไปเมื่อแอนทอนอีโก้นั้นได้เข้ามาในงานนี้แบบไม่ทันตั้งตัว เขาเดินมุ่งไปหารินกวินี่และได้พูดกล่าวกับรินกวินี่เชิงว่าร้านนี้นั้นดังมาได้ เพราะไม่มีคู่แข่งมาสักพักแล้ว ซึ่งมันผิดกติกา แต่รินกวินี่นั้นได้สวนกลับจนทำให้อีโก้นั้นน่าเสียกันเลยทีเดียว ว่าคุณเองก็ผอมมากสำหรับคนที่ชอบอาหาร แน่นอนครับว่าอีโก้นั้นหัวเสียอย่างมาก เนื่องด้วยสาเหตุที่ว่าถ้าอาหารมันไม่อร่อย เขาก็จะไม่กลืนมันลงคอเด็ดขาด ซึ่งอีโก้นั้นได้นัดว่าเขาจะมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ พร้อมกับความคาดหวังอย่างสูง และภาวนาว่าจะไม่ทำให้เขานั้นผิดหวัง ตัดภาพมายังห้องหัวหน้าเชฟ รินกวินี่ได้ทะเลาะกับเรมี่เรื่องการให้สัมภาษณ์ บานปลายจนเขานั้นได้ตะเพิดเรมี่ออกไปจากชีวิต แต่ทว่าบทสนทนาดังกล่าวนั้นสกินเนอร์ได้แอบฟังทั้งหมดแล้ว และรู้แล้วว่าฝีมือการทำอาหารอันยอดเยี่ยมของรินกวินี่นั้น แท้จริงแล้วเป็นฝีมือของหนูตัวเล็กๆเพียงตัวเดียว ตัดภาพมาที่เรมี่ เขาหัวเสียกับเรื่องนี้มาก กระทั่งเอมิลนั้นได้เข้ามาเห็นพร้อมกับกลุ่มหนูอีกจำนวนหนึ่ง เรมี่เองต้องการเอาคืนเรื่องนี้ทั้งหมด โดยการนำกองทัพหนูๆนั้นมาทั้งอาณาจักรกันเลยทีเดียว เพื่อมากินอาหารในห้องเก็บอาหารในร้านนั้น เมื่อเริ่มแผนการนี้ไปสักพักแล้ว รินกวินี่เองก็เหมือนจะใจเย็นลง เลยมาขอโทษเรมี่ในห้องเก็บอาหาร แต่การขโมยอาหารกินของเหล่าพวกหนูๆนั้น จึงถูกรินกวินี่นั้นจับได้ จึงทำให้รินกวินี่นั้นหัวเสียอย่างมาก เขาจึงไล่ตะเพิดเรมี่ออกจากร้านทันที จนความรู้สึกทั้งหมดในการที่อยู่ร่วมกับมนุษย์ของเรมี่นั้นหมดลง เวลาเดียวกันนั่นเอง เอมิลได้ทำการหาอาหารอย่างหิวโหย และเขาเองได้พบกับชีสที่วางไว้บนพื้นเข้า เขาจึงรีบเข้าไปกิน แต่เรมี่เองได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เขาจึงรีบผลักเอมิลออกมาจากตรงนั้น เพราะที่แท้จริงนะตรงนั้นคือกรงดักหนู ที่ตัวของสกินเนอร์เองได้ใช้ล่อเรมี่ออกมา เพื่อที่เขาจะได้ใช้งานตัวของเรมี่ในการทำอาหารให้กับตัวของเขาเอง ตัดภาพมายังในร้านอาหาร อีโก้ได้ทำการสั่งอาหารด้วยโจทย์ของอาหารนั้น คืออาหารอะไรก็ได้ที่ตัวของรินโกนี่นั้นได้กล้าเอามาเสิร์ฟให้กับเขา ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวของสกินเนอร์เองก็แอบเข้ามาในร้านอาหารนี้ด้วย และได้สั่งอาหารแบบเดียวกับอีโก้ ตัดภาพมายังกรงขังท้ายรถยนต์ มีหนูตัวหนึ่งที่ได้นอนยอมรับชะตากรรมของเขา แล้วอยู่ๆก็มีอะไรกระแทกอย่างรุนแรง มันคือรูปปั้นหินที่เจ้าหนูนักกล้ามนั้นได้ผลักลงมาบนกระโปรงท้ายรถยนต์ จนสามารถช่วยเหลือเรมี่ออกมาจากกรงได้สำเร็จ และหลังจากนั้นเรมี่เองได้รีบวิ่งไปยังสถานที่ที่หนึ่ง ห้องครัวที่เขารัก ร้านอาหารกุสโตนั่นเอง ตัดภาพมายังห้องครัว ตอนนี้สถานการณ์เลวร้ายสุดๆ ทั้งความวุ่นวาย ทั้งอาหารที่อีโก้นั้นสั่งเข้ามาก็ยังไม่ได้ทำ เนื่องด้วยตัวของรินกวินี่เองนั้นแถว่าเขานั้นจำสูตรอาหารไม่ได้แล้ว เขาจึงโดนพวกเชฟนั้นไล่ถามกดดัน จนตัวของรินกวินี่นั้นได้วิ่งหนีเข้าไปในห้อง ตัดภาพมายังเรมี่ที่กำลังวิ่งเข้าครัว แต่ก็มีเหล่าเชฟนั้นได้ยืนกันเต็มห้องไปหมด แน่นอนครับว่าเหล่าเชฟนั้นได้เห็นหนูตัวหนึ่งกำลังวิ่งเข้ามาในห้อง เพราะเขาจึงได้รีบเข้ามาจัดการ แต่รินกวินี่นั้นได้ยินเข้าซะก่อน เขาจึงรีบเข้าไปห้ามไม่ให้ทำอะไรกับเพื่อนรักของเขา และแล้วรินกวินี่เองนั้นได้เฉลยว่าแท้จริงแล้ว ความสามารถทั้งหมดของเขา มันคือสิ่งที่เรมี่นั้นทำทั้งหมด แน่นอนครับว่าพูดออกมาขนาดนี้โดนหาว่าบ้าแน่นอน แม้กระทั่งแฟนสาวของเขาเองก็ยังไม่เชื่อเรื่องนี้ด้วย ทุกคนในครัวนั้นได้ลาออกจากร้านอาหารแห่งนี้ไป ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้พ่อของเรมี่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และเขาได้บอกว่าเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย ว่าหนูและมนุษย์นั้นจะอยู่ร่วมกันได้ ซึ่งใจที่กล้ากล้าที่จะทำอาหารนั้นทำให้พ่อของเขานั้นยอมรับมัน แล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็เกิดขึ้น เมื่อพ่อของเรมี่นั้นได้เรียกเหล่าบรรดาหนูๆทั้งหลายนั้นเข้ามาในห้องครัว และพูดประโยคที่กินใจมากๆว่า เราไม่ใช่เชฟ เราคือครอบครัว แค่แกบอกมาว่าจะทำยังไง และเราจะทำให้มันเต็มที่และเจ๋งไปเลย ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ซึ้งอยู่ได้ไม่นาน เจ้าหน้าที่กรมอนามัยที่สกินเนอร์ได้แจ้งความไป ได้เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เขาเห็นหนูอยู่เป็นจำนวนมาก แต่เพียงคนเดียวนั้นเอาไม่อยู่แน่นอน เขาจึงรีบวิ่งไปที่รถ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังอำนาจแห่งหนูไปได้ เขาจึงโดนหามแถมผูกมัดมือมัดเท้า มัดปากอีกไว้ด้วย และถูกจับยัดเข้าไปในห้องเก็บวัตถุดิบ หลังจากนั้นเรมี่ได้ทำการแบ่งกลุ่มหนูให้ทำอาหารเป็นโซนๆ ซึ่งเป็นการแบ่งหน้าที่ที่ชัดเจน แต่ยังขาดเด็กเสิร์ฟ ซึ่งเป็นหน้าที่ของรินกวินี่ที่จะรับอาสาการทำครั้งนี้ กระทั่งคอเลตได้เข้ามา แต่ตัวของรินกวินี่นั้นได้เข้ามาโผล่กอดซะก่อน และจะขอโทษ แต่เธอนั้นตัดบทไปซะ และพูดออกมาว่าเรมี่จะให้ทำอะไร ซึ่งเธอนั้นจะเป็นลูกมือให้ สิ่งที่เรมี่นั้นหยิบขึ้นมาเพื่อที่จะเสิร์ฟให้อีโก้นั้นกิน นั่นคือ Ratatouille เป็นอาหารของคนจนที่ได้รับประทานกันอย่างแพร่หลายของชาวฝรั่งเศส ซึ่งเป็นเมนูที่เรมี่นั้นแน่ใจที่จะทำมัน และต้องเป็นสูตรที่เรมี่นั้นเป็นคนรังสรรค์ขึ้นมาเอง จนกระทั่งเสิร์ฟถึงมืออีโก้และสกินเนอร์ แน่นอนครับว่าตอนแรกที่เห็นนั้นเหมือนกับว่ามันจะเป็นผลลบมากกว่าผลบวกนะ จนกระทั่งอีโก้ได้กินมันเข้าไป ถึงขนาด flashback ของตัวเองนั้นได้ย้อนเข้ามากันเลยทีเดียว ว่าครอบครัวของเขานั้น แท้จริงแล้วเมื่อก่อนไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเฉกเช่นปัจจุบัน แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความสุขจากการกินอาหารที่แม่ของเขานั้นเป็นคนทำขึ้นมา โดยมี Ratatouille นี่แหละเป็นอาหารจานนั้น สีหน้าตอนกินของเขานั้นบ่งบอกถึงความอร่อยของจานนี้ ซึ่งตัวของสกินเนอร์ก็กินเข้าไปก็อร่อยกันเลยทีเดียวเชียว พี่แกนั้นเลยหัวร้อนวิ่งทะเลอทะล่าเข้ามาในห้องครัว แน่นอนครับว่าชะตากรรมของเขานั้นไม่ต่างอะไรกับเจ้าหน้าที่กรมอนามัยเลยแม้แต่น้อย ตัดภาพมาอย่างอีโก้ เขาได้กินอาหารจานนั้นจนเกลี้ยง และได้เอ่ยปากชมลินกุนี่ที่ทำอาหารจานนี้ออกมาได้ดีมาก แต่เขาก็ต้องประหลาดใจที่เชฟนั้นไม่ใช่ลินกุนี่ และเอ่ยถามว่าใครคือเชฟคนนั้น ซึ่งตัวของคอลเลตเองได้เสนอว่าถ้าจะเจอกับเชฟคนนั้นจำเป็นที่จะต้องให้ลูกค้าคนอื่นๆในร้านนั้นออกไปให้หมดซะก่อน ซึ่งตัวเขาเองก็รับข้อเสนอดังกล่าว จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไปเหลือตัวเขาเพียงแค่คนเดียว ความจริงทั้งหมดก็ได้ถูกเปิดเผยขึ้น ตอนแรกที่เขาฟัง ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องตลก แต่เมื่อรินกุนี่นั้นอธิบาย รอยยิ้มบนใบหน้าของเขานั้นได้หายไป เขาไม่มีปฏิกิริยาอะไร นอกจากถามแทรกเป็นครั้งคราว และเมื่อเรื่องราวนั้นจบลง อีโก้นั้นได้ลุกขึ้น และพูดว่าขอบคุณสำหรับอาหาร และเดินออกจากร้านโดยไม่พูดอะไรเลย วันต่อมาบทวิจารณ์ของอีโก้นั้นได้เผยแพร่ และตัวของเขาเองก็ยอมรับปรัชญาที่ว่าไม่ว่าใครก็ทำอาหารได้ และเขาจะกลับไปกินอาหารที่ร้านกุสโตอีกครั้ง ด้วยความหิวโหยกว่าเดิม แน่นอนครับว่าต่อมาทั้งสกินเนอร์และตัวเจ้าหน้าที่กรมอนามัยนั้นได้ถูกปล่อยตัวออกมา พวกเขาได้แจ้งจับคนในร้าน ซึ่งตัวของภัตตาคารเองก็สั่งปิด เนื่องด้วยมีหนูวิ่งเพ่นพ่านไว้ในครัว อีโก้เองก็ตกงานด้วย เพราะเสียเครดิตไปจากการวิจารณ์อาหารในร้านกุสโตครั้งนั้น แต่ตัวเขาเองก็ดูเหมือนจะมีความสุขกับธุรกิจใหม่ของเขาเอง และยังเป็นลูกค้าประจำของร้านใหม่ของรินกวินี่อีกด้วย ซึ่งในร้านนั้นมีเรมี่นั้นเป็นเชฟ ดูเหมือนว่าอีโก้นั้นจะดูท้วมขึ้นมานิดหน่อยจากต้นเรื่องนะ โดยร้านที่เปิดขึ้นมาใหม่นี้ ก็มีชื่อที่ชื่อเดียวกับภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วย และหนังก็ได้จบลง โดยภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป แปด คะแนนเต็ม สิบ และได้คะแนนจากเว็บ Rotten Tomato ไปถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และคะแนนจากฝั่งคนดูได้ไปถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากใครต้องการให้ผมสปอยเรื่องไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้ และหากมีเนื้อหาที่ผิดพลาด หรือเล่างงเกินไป ผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย เพราะนี่เป็นครั้งแรกในการสปอยหนังของผม ก่อนจากกันไปก็ขอให้เพื่อนๆนั้นช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปนานๆ ซึ่งวันนี้ทางช่อง Cut Scene Channel เองนั้นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ